ทุกการ present เนี่ยเราก็ให้ความสำคัญแล้วก็อยากให้ผู้ปกครองทุกคนเนี่ยอยากให้กำลังใจลูกด้วยนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เขาทำเนี่ยมันคือ memory คือความทรงจำที่เขาจะเก็บไว้ตลอดชีวิตมันจะเป็นเรื่องเล่าที่ติดตัวเขาไปที่เรามาพูดถึงขั้นตอนของการทำ Project Based Learning ที่โรงเรียนนะครับเขาได้เรียนรู้มาเขาได้ไปรู้ใช้ที่เรากลับไปในชีวิตประจำวันดังนั้นสิ่งที่เขาได้เรียนในรอบคืนนี้เขาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง Colorful World ในโลกแห่งความสดใสโลกแห่งสีสันต่างๆเป็น Project ที่เขาเลือกด้วยตัวเขาเอง
แล้วเรื่องที่เราโหวตมากันเนี่ยมีเสนอเรื่องอะไรกันบ้างคะลูก
หนึ่งเดือนได้
อ๋อมีสีเดินได้แล้วมีเรื่องอะไรคะที่เราเสนอมาในการ present ครั้งนี้
เดือนรถ
อ๋อ มีเรื่อง
ต้นไม้
มีเรื่องต้นไม้แล้วเรื่องอะไรคะลูก
คิด
อ่ามีเรื่องเรื่องชีสเอแล้วเรื่องที่เราโหวตได้คะแนนเยอะที่สุดอะค่ะคือเรื่องอะไรคะน้องเพื่อน
เรื่องสี
เรื่องสีเราเลยได้เรียน Project เรื่องโลกอะไรนะ
แต่โลกแห่งสีสัน
เรื่องโลกแห่งสีสัน การหาคำตอบจากความรู้จริงไม่ว่าจะเป็นการสำรวจของจริงจากพืชพันธุ์หรือว่าการเรียนของจริงจากสิ่งของจริงค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องไอร่าน้องเพื่อนๆหน่อยค่ะ โอ้มันเกิดมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วสมัยก่อนของเรานะคะเขาทำยังไงเขาถึงจะมีสีใช้คะเนี่ย
ไปหา
โอ้ไปหาจากที่ไหนมาคะเนี่ยลูก
ไปหาจาก
อ๋อต้นไม้ น้องคุยบอกว่าสมัยก่อนนะคะเขาไม่มีสีค่ะเขาก็เลยได้มีการนะคะออกไปตามหาสีจากต้นไม้จากดอกไม้หรือจากพืชค่ะมาในแต่ละครั้งแล้วทำให้เกิดเป็นสีเอามาใช้ค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องคุยหน่อยค่ะ
สีธรรมชาติ
โอ้สีธรรมชาติเนี่ยเขาเป็นยังไงคะน้องสกาย
เกิดขึ้นไม่ได้
อ๋อเขาเกิดขึ้นเองแล้วเราได้สร้างเขาขึ้นมาหรือว่าเขามาอย่างไงอะคะลูก
เข้ามาเอง
อ๋อ เขามาเองเขาเกิดขึ้นเองจากธรรมชาติค่ะก็เจอ
สีแดง
สีแดงอุ้ยแล้วสีแดงเนี่ยมาจากอะไรคะ
สีแดงมาจากสงคราม
โอ้สีเขียวของเรามาจากอะไรคะ มาจากอะไรลูกมาจากใบเตยแล้วถ้า teacher ฟ้าอยากได้สีม่วง teacher ฟ้าต้องไปเอาอะไรมาทำคะเนี่ย
ตัวอัญชัน
โอ้ ดอกอัญชันให้สีอะไรคะ
สีม่วง
ให้สีม่วงน้องมาริคะอย่างสุดท้ายของเราอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะลูก
ค่ะ
อ่าเขาถามให้สีอะไรคะลูก สีแดงหรือสีดำ หลังจากนั้นสีของเราจะออกมาเป็นสีอะไรคะลูก สีม่วง สีม่วงน้ำสีของเราก็จะเริ่มออกมาค่ะเราก็จะใส่เป็นสีลงไปในชิ้นงานของเราได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องมารีกับน้องสกายหน่อยค่ะอ่ามีเสื้อสีขาวนะคะอุปกรณ์ของเราจะมีเสื้อสีขาวนะคะแล้วก็จะมีอย่างที่สองเขาเรียกว่าสีอะไรนะสีผสมอะไร
สีเหลืองอ่ะ
อ่าสีผสมอาหารนะคะเด็กก็จะมีนะคะของเราที่เป็นผู้ใหม่ก่อนนะเด็กก็เอามีกระดาษแล้วก็ถุงไฟมาเดียวกันนะคะ เราทำอะไรต่อคะน้องแม่
มาเดี๋ยว
อ่ามัดยางลงไปที่เสื้อค่ะ หลังจากที่เรามัดเสร็จแล้วนะคะให้เนี่ยนะคะผู้ปกครองเราก็จะจับรูปทรงผ้านะคะเด็กๆก็จะเติมสีลงไปที่เสื้อสีขาวของเรานะคะเดี๋ยวให้น้องแป้งไปดูสาธิตการเติมสีเลยน้องแป้งใส่สีอะไรใส่สีลงไปได้เลยค่ะต้องให้โมใส่สีอะไรคะ อ่าน้องเบสโมใส่สีแดงเด็กใส่สีลงไปได้เลยนะคะอ่า เอาอีกค่ะได้เลยค่ะแล้วก็ทำอะไรต่อ
มาจาก
อ่าเอาเสื้อมาซักนะคะสวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ
เออ
อ๋อ
ไอ้ยา
วันนี้เด็กจะมานำเสนอเกี่ยวกับอะไรคะ
สีมันสร้างเกิน
โอ้ สีที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะอันนี้เขาเรียกสีอะไรคะ
สีผสมอาหาร
โอ้แล้วสีผสมอาหารเป็นลักษณะเป็นยังไงคะ
เหลว
เป็นเหลวๆไม่ใช่ทำอะไรคะเนี่ย
ทำอาหาร
เออไว้ทำอาหารดีกว่าว่าสีชนิดที่สีนี้เขาเรียกว่าสีอะไรคะเนี่ย
สีน้
สีน้ำมีลักษณะเป็นยังไงคะเนี่ย
ำเหลว
เอาไว้ใช้ทำอะไรคะลูก
ระบายบนกระดาษ
โอ้ไว้ระบายบนกระดาษนะคะบอกคุณพ่อคุณแม่เกี่ยวกับอะไรคะลูก
ทำอาหาร
อ๋อการมาผสมสีนั่นเองนะคะน้องปลาเสียสีของเรามีสีอะไรบ้างคะที่เป็นแม่สี
มีสีสาม
โอ้มีสีสามมีสามสีคือสีอะไรบ้างคะลูก
มีสีอะไร
อันนี้สีอ่าอันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรคะลูก
สีแดง
สีแดงแล้วก็มีสีอะไรอีก
สีฟ้า
สีฟ้าสีน้ำเงินสีสุดท้ายคือสีอะไรคะน้องแม่อยู่ อ๋อสีเหลืองอ่าเดี๋ยวเราจะให้ครูด้านการผสมสีของเรานะคะนี่คือสีอะไรคะลูก
สีเหลืองสีฟ้า
ฟ้าสีเหลืองผสมกับสีฟ้าให้น้องอายุช่วยน้องมาเสือแต้มสีลงไปดีกว่าค่ะวาดแต้มสีลงไปในวงล้อเลย เออเป็นสีม่วงเออขอขอบคุณน้องอายุน้องปลาเสือค่ะ สีสุดท้ายค่ะเขาเรียกว่าสีอะไรลูกอ่าเดี๋ยวน้องลองบอกคุณพ่อคุณแม่สิ
สีฟ้า
โอ้แล้วสีฟ้าเขาทำอะไรคะ
ฟ้า
น้องไอล่าทำจากอะไรคะเนี่ย
จานกระดาษ
ทำจากจานกระดาษน้องไม่ถามผลงานชิ้นนี้ทำไมถึงชอบผลงานชิ้นนี้คะ
มีเบอร์
อ๋อมีเรนโบว์นั่นเองทำไมมาถึงชอบเสื้อตัวนี้คะลูก
มีสีสัน
โอ้มีสีสันอ่าผู้ปกครองบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาชมกันครั้งแรกลูกๆของเราจะมีการ present แบบนี้นะคะ ทุก quarter เลย เมื่อ quarter ที่แล้วเราไม่ได้เชิญผู้ปกครองเข้ามา แต่เราก็จะมีวิดีโอให้ผู้ปกครองได้รับชมกันผ่านหน้าเพจเฟซบุ๊กของโรงเรียนนะคะ
ประสบการณ์ทุกคนนะคะกิจกรรมก็คือดีมากแล้วก็เซอร์ไพรส์มากเพราะปกติชนีจะไม่เล่าให้ฟังว่าต้องพูดอะไรบ้างอันนี้คือไม่เห็นเขาเริ่มพูดชัดเจนพูดดังขึ้นกว่าเดิมก็รู้สึกว่าพัฒนาการน้องๆดีขึ้นทุกคนเลยค่ะก็อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกดีใจนะครับที่ที่มีกิจกรรมให้เด็กๆได้ได้ร่วมกันทำนะครับ ก็เห็นพัฒนาการความแตกต่างของครั้งแรกจาก พี เค ก็จะเหมือนกูมากกว่านี้ พอมาวันนี้ก็รู้สึกว่า เด็กๆทุกคนเลยพัฒนาการดีขึ้นก็รู้สึก ดีใจครับแล้วก็อยากให้มีกิจกรรมนี้นะครับ
ก็ดีค่ะเขาก็แบบคือเขาชอบเรื่องสีอยู่แล้วเขาก็น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่เลือกของเขาจริงๆใช่ค่ะ ก็น่าจะชอบ ขอบคุณค่ะ
สีม่วงเองโอ้โหไดโนเสาร์สีม่วงนะคะ นะคะเวลาสีของเราไม่ออยไม่ออกนะคะเดี๋ยวตัวนะโยกมาเลย